วันนี้เห็นพระจันทร์สวยค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดู ใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอานะคะ วันนี้พระจันทร์สวยมาก ถ่ายมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจกับบ้านหลังน้อยๆ ถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนก็คงไม่มาถึงจุดนี้ยังไงก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคนบ้านเฮาสาวมุกดาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝันดีนะคะเพื่อนๆทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ